จากหนังสือ เล่ามาจากชาดก พระธรรมกิติวงศ์ ทองดี สุรเตโช ปริญญาธรรมเก้า เรื่องที่สิบเจ็ด ผู้เข้าถึงธรรม ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในสกุลพราหมณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ประตูเมือง ประกอบอาชีพทางกสิกรรม พระโพธิสัตว์นั้นมีบุตรคนหนึ่ง ธิดาคนหนึ่ง ต่อมาเมื่อบุตรเติบโตขึ้นได้ไปสู่ขอหญิงซึ่งมีชาติตระกูลเสมอกันคนหนึ่งมาเป็นสะใภ้ ในบ้านนั้นจึงมีคนอยู่ด้วยกันหกคน รวมทั้งหญิงรับใช้ประจำ ทั้งหมดมีความรักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อยู่กันด้วยความผาสุกตลอดมา พระโพธิสัตว์ให้โอวาทแก่ทุกคนเป็นประจำว่า จงให้ทานกันตามสมควรแก่ทรัพย์ที่หามาได้ จงรักษาศีลกัน จงรักษาอุโบสถกัน จงเจริญมรณสติกัน จงกำหนดถึงความที่เราทุกคนจะต้องตาย เพราะความตายของสัตว์โลกเป็นของแน่นอน ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงแท้ มีแต่สิ้นไป เสื่อมไป เป็นธรรมดา ทุกคนจงอย่าได้ประมาท ปล่อยวางสติทั้งกลางวันกลางคืนกัน ดังนี้เป็นต้น ทุกคนต่างรับว่าสาธุแล้ว ก็ไม่ประมาท เจริญมรณสติกันอยู่เนืองๆ อยู่มาวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์กับบุตรชายไปทำงานที่นากันตามปกติ บิดาไถนา บุตรชายเก็บเศษไม้เศษขยะไปกองรวมกันใกล้ๆกับจอมปลวกแล้วเผา ในจอมปลวกนั้นมีงูพิษร้ายนอนอยู่ มันถูกควันไฟรมตาจึงโกรธแล้วเลื้อยออกมากัดเขาจนเขี้ยวจม เขาล้มลงขาดใจตายทันที ฝ่ายบิดาเห็นบุตรชายล้มลงจึงปล่อยโคแล้วเข้าไปดู เห็นรอยงูกัดและรู้ว่าเขาสิ้นชีวิตแล้ว จึงอุ้มเขาไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ ใช้ผ้าคลุมร่างไว้พร้อมพิจารณากำหนดความไม่เที่ยงอย่างเดียวว่า สิ่งที่จะต้องแตกทำลายไปเป็นธรรมดาก็แตกทำลายแล้ว สิ่งที่จะต้องตายเป็นธรรมดาก็ตายแล้ว สังขารทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นของไม่เที่ยง สำเร็จถึงที่สุดด้วยความตาย ดังนี้แล้วก็ไปไถนาตามปกติมิได้แสดงอาการโศกเศร้าอะไรเลย ไม่นานก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาจึงขอร้องให้เขาไปบอกภรรยาที่บ้านด้วยว่า วันนี้ไม่ต้องนำอาหารมาส่งสำหรับคนสองคน ให้นำมาสำหรับคนเดียวก็พอ และขอให้ทุกคนในบ้านจัดดอกไม้ของหอมและแต่งตัวให้สะอาดไปที่นาพร้อมกัน เพื่อนบ้านคนนั้นก็นำความไปบอกให้ภรรยาพระโพธิสัตว์ทราบ นางก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุตรชาย ถึงกระนั้นก็มิได้ตกใจหวั่นไหว เพราะได้ฝึกอบรมจิตด้านมรณสติมาดีแล้ว บอกให้ทุกคนทราบตามที่สามีสั่งแล้วนุ่งผ้าขาวบริสุทธิ์ ให้หญิงรับใช้ถือดอกไม้และของหอมพากันไปที่ปลายนา มิได้มีแม้สักคนหนึ่งที่แสดงอาการโศกเศร้าออกมา พระโพธิสัตว์นั่งทานอาหารอยู่ใต้ร่มไม้ที่วางศพบุตรชายไว้นั่นเอง เมื่ออิ่มแล้วก็ช่วยกันหาฟืนมากองทำเป็นเชิงตะกอนแล้วยกศพขึ้นวางไว้ข้างบน วางดอกไม้ของหอมบูชาศพแล้วก็ช่วยกันเผา น้ำตาแม้สักหยดเดียวก็ไม่มีในหมู่พวกเขา เพราะทุกคนเจริญมรณสติมาช่ำชองจนจิตไม่หวั่นไหวในเรื่องความตายแล้ว ด้วยเดชแห่งศีลและคุณความดีของคนเหล่านั้น ราชอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชเกิดร้อนขึ้น ท้าวเธอจึงสอดส่องทิพยเนตรดูเหตุการณ์ ก็ทรงทราบข้อเท็จจริง ทรงเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาคุณของคนเหล่านั้น จึงเสด็จไปประทับยืนข้างที่เผาศพ ตรัสถามว่าพวกท่านทำอะไรกัน ทรงได้รับคำตอบว่าเผามนุษย์กัน จึงตรัสซักว่าพวกท่านคงฆ่าเนื้อตัวหนึ่งแล้วเผากันกระมัง พวกเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเผามนุษย์กัน จึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นคนนี้คงเป็นศัตรูคู่เวรของพวกท่านกระมัง ทรงได้รับคำตอบว่ามิใช่เช่นนั้น เขาเป็นบุตรชายของพวกเราเอง จึงตรัสถามต่อว่า คงเป็นบุตรที่พวกท่านไม่รักกระมัง ทรงได้รับคำตอบว่า เขาเป็นสุดที่รักของพวกเราทุกคนเลยทีเดียว จึงตรัสถามว่า ก็เมื่อเช่นนี้ทำไมพวกท่านจึงไม่ร้องไห้กันเล่า ขอทราบเหตุผลในเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์ผู้เป็นบิดาจึงกล่าวถึงสาเหตุที่ไม่ร้องไห้ให้ท้าวสักกะฟังว่า ลูกชายข้าพเจ้าละทิ้งร่างกายของตนไป ดุจงูลอกคราบเก่าทิ้งไปฉะนั้น เมื่อร่างกายของเขาใช้อะไรไม่ได้ เมื่อเขาทำกาละจากไปแล้วเช่นนี้ จะมีประโยชน์อะไรด้วยการร่ำไห้เล่า เมื่อเขาถูกเผาอยู่ก็ไม่รู้สึกถึงการร่ำไห้ของพวกญาติญาติ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา เขาก็ไปตามทางของเขาแล้ว ท้าวสักกะครั้นได้สดับแล้วทรงต้องการจะฟังเหตุผลคนอื่นบ้าง จึงตรัสถามนางพรามณีผู้เป็นมารดา นางพรามณีบอกว่า ลูกชายของดิฉันนี้ ดิฉันไม่ได้เชิญให้เขามาจากปรโลก เขามาของเขาเอง แม้เมื่อจะไปจากโลกมนุษย์นั้นจะมีประโยชน์อะไร เมื่อเขาถูกเผาอยู่ก็ไม่รู้สึกถึงการร่ำไห้ของพวกญาติญาติ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา เขาไปตามทางของเขาแล้ว ต่อจากนั้นท้าวสักกะก็ได้ตรัสถามผู้เป็นน้องสาว เธอตอบว่า เมื่อพี่ชายตายแล้ว หากว่าดิฉันจะพึงร้องไห้ ดิฉันก็ต้องผายผอมลง เมื่อดิฉันร้องไห้อยู่จะมีผลอะไร ความไม่ยินดีจะพึงมีแก่ญาติมิตรและสหายของดิฉันยิ่งขึ้น พี่ชายเมื่อถูกเผาอยู่ก็ไม่รู้สึกถึงการร่ำไห้ของพวกญาติญาติ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา เขาไปตามทางของเขาแล้ว ท้าวสักกะได้ตรัสถามผู้เป็นภรรยาอันดับถัดมา นางตอบว่า เด็กร้องไห้ขอดวงจันทร์ที่โคจรอยู่ในอากาศชั้นใด การที่บุคคลมาเศร้าโศกถึงผู้ที่ละไปสู่ปรโลกแล้วนี้ ก็มีอุปมาฉันนั้น สามีของดิฉันเมื่อถูกเผาก็ไม่รู้สึกถึงการร่ำไห้ของพวกญาติญาติ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา เขาไปตามทางของเขาแล้ว จากนั้นท้าวสักกะได้ตรัสถามหญิงรับใช้เป็นคนสุดท้าย นางตอบว่า หม้อน้ำที่แตกแล้วจะพึงเชื่อมให้สนิทอีกไม่ได้ฉันใด การที่บุคคลมาเศร้าโศกถึงผู้ที่ไปสู่ปรโลกแล้วนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น นายของดิฉันเมื่อถูกเผาอยู่ก็ไม่รู้สึกถึงการร่ำไห้ของพวกญาติญาติ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงนาย นายไปตามทางของนายแล้ว ท้าวสักกะทรงสดับธรรมกถาของคนทั้งหมดแล้วทรงเลื่อมใส ได้ตรัสประทานโอวาทแก่พวกเขาว่า ขอพวกท่านอย่าได้ประมาท เจริญมรณสติไว้ตลอดไป นับแต่นี้พวกท่านไม่ต้องทำงานด้วยมือของตน เราคือท้าวสักกะ เราจะบันดาลให้บ้านของท่านเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการไว้แล้ว พวกท่านจงให้ทาน จงรักษาศีล จงเข้าจำอุโบสถ อย่าได้ประมาทกัน ดังนี้แล้วทรงบันดาลทรัพย์อันหาประมาณมิได้ไว้ให้แล้วเสด็จกลับเทวโลก พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ทรงสรุปว่า หญิงรับใช้ในครั้งนั้นได้มาเป็นนางขุชชุตรา ธิดาของพราหมณ์ได้มาเป็นพระอุบลวรรณเถรี บุตรของพราหมณ์ได้มาเป็นพระราหุล ภรรยาของพราหมณ์ได้มาเป็นพระเขมาเถรี ส่วนพราหมณ์ก็คือพระองค์เองดังนี้ สาระจากชาดก ความตายแม้จะรู้กันว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องประสบเมื่อถึงเวลาไม่มีใครรอดพ้นไปได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังกลัว ไม่อยากพูดถึงหรือไม่อยากได้ยินคำพูดนี้อยู่ดี แต่ความตายนี้น่าอัศจรรย์ คนที่ไม่ชอบพูดถึงไม่อยากได้ยินกลับยิ่งกลัว ส่วนคนที่พูดถึงบ่อยๆ นึกถึงบ่อยๆ จนเคยชินกลับเริ่มไม่กลัวและกล้าจะเผชิญโดยไม่ตกใจ ก็คงจะเหมือนคนแปลกหน้าตอนแรกๆก็อาจจะไม่คุ้นและไม่กล้าที่จะทักทายหรือให้เข้ามาในบ้าน ต่อให้พบกันบ่อยเข้าก็เริ่มคุ้นเคย เริ่มทักทาย พูดคุยกันนานเข้าก็สนิทสนม จนถึงให้เข้ามาในบ้านได้ ถ้าคนเราคิดว่าความตายเหมือนคนแปลกหน้า แล้วค่อยๆทำความคุ้นเคยสนิทสนม ก็จะไม่เห็นความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป และเมื่อต้องเผชิญกับความตาย ก็จะไม่สะดุ้งตกใจจนเสียสติ หรือเมื่อบุคคลผู้เป็นที่รักตายไปก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจจนเสียสติ ย่อมสามารถยอมรับและทำใจได้รวดเร็ว เพราะจิตใจคุ้นชินกับความตายจนไม่กลัวกันแล้ว เมื่อทำใจยอมรับได้ ก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานสังขาร เพราะเศร้าโศกเสียใจบ้าง กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เพราะอาลัยอาวรณ์ถึงบ้าง จึงมีคำกลอนสอนใจไว้ว่า เมื่อนึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บทความนี้มาจากหนังสือเล่ามาจากชาดก พระธรรมกิตติวงศ์ ทองดี สุรเตโช เปรียญธรรมเก้า